สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของลาวพัฒนา ลาวพัฒนาจะเป็นของลุงส่ง แล้วก็ของ อ.เสรี ของ อ.เสรีเข้าทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง แตกบนล่าง ให้แค่หกหาง แตกบนแตกล่าง แล้วก็ของลุงส่ง ของลุงส่งเข้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ รอติดตามชมไปนำกัน จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งแล้วก็ อ.เสรีเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามนี่เด้อ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ชอบของไผจัดไป คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาละ ชอบของผู้ใดอยากให้ลงของไผให้เนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งของสองเซียนดัง นี่จะเป็นของลุงส่ง ของลุงส่งจับคู่เข้าไป 57 ตรงๆแบบบ่ต้องกลับ 57 ตรงๆแบบบ่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง รอติดตาม ของ อ.เสรี เพิ่งให้มางวดนี้เป็นงวดที่ 3 มั้ง แตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง แตกทั้งบนทั้งล่าง 57 เข้าตรงๆ 1441 เข้าตัวกลับ จับคู่แม่นมากๆ ให้หกหางแตกบนล่าง มื้อนี้ผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามของ อ.เสรี เตรียมตัวถ้าแคปหน้าจอ ว่าของ อ.เสรีสิเดินสิต่องวดบ่ แล้วเฮามาเบิ่งประวัติของลุงส่งจักหน้อยหนึ่งเป็นจั่งใด งวดก่อนก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง สองยังมาให้เห็นเนาะ เอาประวัติมาให้เบิ่งหน่อยๆหนึ่งดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอันสองเซียนเดี๋ยวสิบ่อัน เวลามันสิกะเลื่อยไปหลายเนาะ ของ อ.เสรีงวดก่อนให้สี่หาง สองยังมาให้เห็น จับคู่ให้ 22 ออก 12 เด้อ จับคู่ให้ 22 ออก 12 แล้วงวดแรกที่เอามาวางทางช่อง 24 ที่เลขลาวออกเนาะ บนออก 499 ล่างออก 24 ของเพิ่นเข้าไปตัววิ่งตัวรูด แต่ว่าเพิ่นให้มาสามตัว บางครั้งก็ให้สอง งวดนี้ก็ให้สาม ก็เลยวิ่งบ่ได้รูดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง จับคู่เอาที่เพิ่นจับคู่ไปเลยเนาะ เอาแล้วก็แล้วแต่ดอกหว่า แล้วแต่ผู้ชอบเนาะ บางท่านบางคนเพิ่นก็อาจจะวิ่งได้คือกันนั่นล่ะ บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ โอ้ รูดได้คือกันสำหรับผู้เพิ่นทุนหลายเนาะ เอาเฮามาเบิ่งของลุงส่งบาดนี้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับลุงส่งหยับมา หยับมาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วอย่าฟ้าวหนีจากกัน ฟังสักก่อน มาฟังบรรยายตัวเลข <laughs> มาฟังการสัมมนาตัวเลข บ่นี่ เจ้าเว้าโดนโพดมาดามติ สิฟ้าวไปทำมาหากินไปทำงานว่าติ มันฮ้อน พ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าวไปพักผ่อน ฟังเสียงหวานๆ เพื่อว่าจะได้เย็นๆ จ่อยๆ เข้าในหัวมกหัวใจเนาะ เอ้ย เว้าคักเนาะมาดามติ เอาให้กำลังใจกันไปสละ ช่วงนี้ฮ้อนแฮงฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร้อนสุดๆ อ้าว เตรียมตัวแคปหน้าจอลุงป้าน้าอาของลุงส่ง ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองลุงส่งให้มาวันนี้ในงวดวันที่ 28 คือพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 27 ลงให้ก่อน 1 วัน เอาไว้ฝันพ่อแม่พี่น้อง ลุงส่งให้มารูด 0 กับ 7 2 ตัว 4 หางหนึ่งได้บาทนี่ ให้แค่ 4 หาง 2 ตัว 4 หาง 01 71 80 87 3 ตัว 4 หาง 301 371 280 287 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่ง เพราะว่าเพิ่นบ่เน้นมาให้มาดามก็เลยบ่เน้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ขีดเส้นใต้จักอัน เพิ่นมาแบบนี้มาดามก็ปล่อยไปแบบนี้ ชอบคู่ไหน อยู่ในหมกในใจบ่ ชอบคู่ไหนจัดคู่นั้นพ่อแม่พี่น้อง ชอบของลุงส่งก็จัดของลุงส่งเนาะ แล้วเฮามาเบิ่งจักหน่อยก่อนว่า 13 เซียนดังมีของไผเขาเนี่ย ของเจ๊ตาพารวย 3 งวดติดๆ ลงคลิปให้แล้ว ลงคลิปให้แล้ว 3 งวดติดๆ ของเจ๊ตาพารวย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจที่โอนตังมาให้มาดามกับเจ๊ตาพารวยเนาะ ท่านแรกเพิ่นก็ให้มา 200 บาท แบ่งให้เจ๊ตา 100 ให้มาดาม 100 บาทค่ากาแฟ ว่าซั่น กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ท่านที่สองที่ให้มา 400 บาท ให้เจ๊ตา 200 ให้มาดาม 200 กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คันได้มาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวย หรือบ่ซั้นก็โชคดีมีชัยก็คือบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงเด้อ สำหรับคนดีมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะ สิ่งดีที่สุดก็คือสุขภาพเฮาให้สมบูรณ์แข็งแรง นั่นก็คือ เป็นลาภอันประเสริฐแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อ้าว ผู้บ่ให้มาก็บ่เป็นหยัง งวดหน้าเอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง สำหรับผู้เพิ่นบ่ทันได้เนาะ ของแม่มารวย ของแม่มารวยก็เข้าไป 1441 เนาะค่ะเนาะ อ่ะ อยู่ใน 13 เซียนดัง แล้วก็ของ อ.ปอยเปตกอดข้อกันมา ผู้ใดเป็นแฟนคลับ อ.ปอยเปตบ่ อยากให้ลงให้บ่ของ อ.ปอยเปตกอดข้อกันมา 5 กับ 7 5 กับ 7 แล้วก็ของเซียนชนะเนาะ ของเซียนชนะ 7 โอ้ ของเซียนซุ่ม ขอโทษขออภัย อันคือกันพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนซุ่ม 7 ยังมาให้เห็น จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ ของน้องดาดาถือว่ายังไม่หลุด ให้ 56 ออก 57 ให้มาแล้วคือกันพ่อแม่พี่น้อง อ้าว อยากให้ลงของไผคอมเมนต์เข้ามา ของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกเข้าไปที่ 5 เด้อค่ะ จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ จับคู่ให้บ่ถูก เลขวินเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนชนะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง เข้าไปที่ 4 เด้อค่ะ บนออก 741 4 มาให้เห็น อยากให้ลงของใครคอมเมนต์มาเนาะ แล้วก็ของ อ.ส่ง ของ อ.ส่งเข้าไปที่ 1 เด้อค่ะเด้อ ของ อ.ส่งยังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่ 1 ของปู่โคราช 4 กับ 5 มาทั้งบนและล่าง อ่ะ ผู้ใดจะตามกะ ชอบของไผเตรียมตัวไว้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ แล้วเฮามาเบิ่งของ อ.เสรีบาดนี้ เบิ่งของลุงส่งไปแล้ว เฮามาเบิ่งของ อ.เสรี ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าสิปังอีกบ่ เตรียมตัวแคปหน้าจอลุงป้าน้าอา เตรียมตัวแคปหน้าจอว่าผู้ใดจะตามของ อ.เสรี อ.เสรีให้มา แตกบนล่างเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอพร้อมกันกับของลุงส่ง อ.เสรีให้มางวดนี้ เพิ่นให้แค่สองหางเด้อบาดนี้ รูด ของ อ.เสรีให้มาเนาะ พ่อแม่พี่น้องต้องรีบเฮ็ดใหม่อีกละ เพิ่นมาหาเสียงแล้ว มาดามต้องหยุดไปแล้วก็มาต่อใหม่แหมพ่อแม่พี่น้อง หาลางเทื่อหลงฮอดคำเว้าเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นหาเสียงช่วงนี้เนาะ อ่ะ มาต่อใหม่บัดนี้ ของ อ.เสรีรูด ลาวพัฒนาในงวดวันที่ 28 ที่จะถึงนะคะ 5 กับ 2 สองตัวหกหาง 50 55 51 20 02521 มักนำเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้อง มักนำเพิ่นบ่ ชอบบ่ค่ะ มักตัวใด เป็นตามาทั้งบนทั้งล่างบ่ มีตัวใดตรงใจกับพ่อแม่พี่น้องบ่ เอาบัดนี้มาดามสิให้แคปหน้าจอพร้อมกันกับของลุงส่งแล้วค่ะเด้อ จะให้แคปหน้าจอพร้อมกันกับของลุงส่งแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่ง แล้วก็ของ อ.เสรี ชอบของไผจัดของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้อง มีตัวใดตรงกันบ่พ่อแม่พี่น้อง มีคู่ไหนที่ตรงกันไหมคะบ่มีเนาะค่ะเนาะอ่ะชอบของใครจิ้มของคนนั้นจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงทรงเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณอเสรี ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ